สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งนะคะ ที่เราเข้ามาในสถานีกรุงเทพค่ะ วันนี้ จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศวันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะ ในสถานีกรุงเทพ ตอนนี้คนเยอะมากค่ะที่สถานีกรุงเทพไม่ว่าด้านนอก บริเวณช้างสามเสียนตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามีการแสดงไฟตอนนี้ แต่บังเอิญรถเมล์บังอยู่ รถติดค่ะวันนี้ นี่ค่ะพอ รถไปแล้วก็จะเห็นว่าเป็นการยิงสปอตไลท์ที่สวยมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันค่ะ วันศุกร์คนคงเยอะมากๆ เพราะขนาดด้านนอกยังเยอะขนาดนี้ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนชมด้านใน มีห่วงด้วยนะคะ
ไก่ดอเด็กเจ็ดหกสองหกฮอนด้าสีขาว ขอความกรุณากลับไปที่รถของท่านหมายเลขทะเบียนแปดกไก่ดอเด็กเจ็ดหกสองหกขอความกรุณากลับไปที่รถขอความกรุณากลับไปที่รถของท่านด่วนขอบคุณค่ะโปรดทราบท่านเจ้าของรถฟอร์ดสีดำหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ทอถุงหมายเลขทะเบียนหนึ่งหกขอความกรุณากลับไปที่รถของท่านด่วนขอบคุณค่ะ
โหวันนี้คนเยอะจริงๆค่ะ
ใช่ครับเอาวางแบบเชลฟ์ด้วยเนี่ย
ด้านหน้าตรงนี้มีการจัดโชว์โมเดล ของรถ จากไฟฟ้าค่ะ อย่างอันแรกที่เราเห็นก็จะเป็นฮิตาชิค่ะ อันนี้เป็นขบวนเด่นชัย
ออกมาหมดทุกอย่างนะคะ ปีกล้อท่อลม
ด้านบนเป็นดีเซลรางค่ะ
มันเหมือนเพราะว่าเราทำงานรถไฟอะฮะ
แล้วก็นี่เลยวันนี้เจออุลตร้าแมนค่ะ
ใช่ครับ ดูแลพวกรถรถจักรเนี่ยครับ คุณอาสังเกตได้ง่ายนะ
อันนี้เป็นที่พี่เขายกเป็นอันสตอมค่ะ
ทุกอย่างจะไม่จะไม่เหมือนกับ ทุกคันแต่ละคันจะไม่มีทางเหมือนกันหมดเพราะว่าของใครของมัน รถไฟรถไฟใครรถไฟมันตะแกรงให้ตะแกรงไป
มี kiha183 ด้วย
มันมันมันต้องเหมือนเพราะว่าผมเปิดรถไฟ
โอ้วันนี้เข้ามาคุ้มสุดๆเลยค่ะ อันนี้เป็นสถานีมักกะสัน มีทั้ง คิว เอส วาย จอดอยู่แล้วก็ดีเซลรางค่ะ หมายเลขนี้รถเห็นบ่อยๆ มีโมเดลของตำนานด้วยค่ะ ปู่สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์
นะคะ รถไฟเราเข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ใช่ไหม
เข้ามาในนี้ก็มีการจัดแสดง เกี่ยวกับรถไฟเหมือนกันค่ะ เป็นยุคแรกๆ อันนี้เป็นเครื่องสื่อสารค่ะ โทรเลข โทรศัพท์ เป็นตั๋วรถไฟค่ะ สมัยก่อน
ตรงนั้นจะเป็นทางขึ้นไปข้างบน ถ้าเดีย เคยไปแล้วแต่ว่าทีเนี้ยอยากพาเดียไป
เปิดแสดงให้ชมค่ะ เมื่อวานไม่เปิดนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ วันสุดสุดสัปดาห์ ช่วงนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็เลยจะเปิดให้ชมด้านในค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟ
ลักษณะเด่นของตัวถูกไฟด้านหน้าจะมีการเขียนคำว่า The State Railway of Thailand เพื่อป้องกันการปลอม
อย่างล้วนมีคุณค่าไปหมดเลยนะคะในนี้ เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในนี้ค่ะ
สถานีกรุงเทพ พิมพ์ การจัดพิมพ์เนี่ยใช้ตั้งแต่เดือน
ที่อยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น kiha183 แล้วก็ คิว เอส วาย ค่ะ number ห้าสองศูนย์เจ็ด เป็นโมเดล บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ทราบนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้ มีอะไรบ้างนะคะ ก็เม้นมาบอกกันได้เลยค่ะ วันนี้ถือว่าโชคดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ วันนี้เอามาเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ชมกันค่ะ ตรงนี้มีทั้งตัวเด็กแล้วก็ตัวผู้ใหญ่ค่ะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะที่เห็น ตรงนี้ก็จะรวมรถไฟทุกรุ่นค่ะ อันนี้จะเป็นรถจักรไอน้ำ number เก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์สาม ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ อันนี้จะเป็น สี่ศูนย์สามเก้า ค่ะ ปู่ จี อี เค สามศูนย์หกศูนย์ นี่ยังไม่เคยเห็นค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทราบก็เม้นมาบอกได้ แล้วก็ ห้าหนึ่งศูนย์เก้า ครั้งแรกเลยค่ะที่ได้เข้ามาชม พิพิธภัณฑ์รถไฟไทย
ใช่ใช่แบบนั้นนะ ไม่นี่ครับ ไม่มีรถไฟโบราณ
สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกการรถไฟค่ะ มีหลายรุ่นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น warning ค่ะ การเตือน เกี่ยวกับ การใช้รถไฟค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวงาน UNFOLDING BANGKOK ที่สถานี Hualamphong ค่ะ ก็มาลงที่ เอ็ม อาร์ ที ได้เลยนะคะ สถานี Hualamphong แล้วก็เดินลอดอุโมงค์ไปแป๊บเดียวก็จะเจอสถานีกรุงเทพ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ ขอจากลาทุกคนด้วยรถจากไอ้น้ำสวยๆ number เก้าศูนย์เก้า รฟท และ เก้าศูนย์สาม ค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ